สินค้าการเงินนะคะ มีอะไรบ้าง ช่วงคลีนิคการเงิน แก้ครบจบปัญหาเรื่องเงิน วันนี้นะเรียนสินค้าการเงินอยากให้เห็นเป็นภาพรวม overall ก่อน ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสินค้าการเงินนะคะ มีอะไรบ้าง อันแรกออมทรัพย์คุณต้องรู้จักแล้วคุณต้องรู้ข้อดีมันด้วย คุณจะได้รู้ว่าคุณจะใช้งานมันยังไง ออมทรัพย์เนี่ยผลตอบแทนน้อยมากเลย บางที ศูนย์จุดสองห้า ตอนนี้อาจจะกระยุบกระยุบมาเป็น ศูนย์จุดหก แต่ทำไมคนถึงฝากออมทรัพย์เพราะอะไรคะ สภาพคล่องสูง เป็นบัญชีเงินเดือน เป็นบัญชีเงินใช้ ออมทรัพย์นะควรมี สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่าย ยกตัวอย่างสมมติว่าครูบอกว่าครูมีค่าใช้จ่ายเดือนละ สามหมื่น บาท เพราะฉะนั้นน่ะครูควรมีสภาพคล่องไว้ประมาณ เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนแปดหมื่น แบบเนี้ยทีนี้ถ้ามากกว่านั้นเขาจะไม่กันไว้ในออมทรัพย์แล้ว เขาจะเริ่มโยนไปบริหารจัดการใน Product อื่นๆ เพราะอะไรข้อดีคือสภาพคล่องปลอดภัย ข้อเสียคือผลตอบแทนน้อย ทีนี้ยังอยู่ในกลุ่มพวกนี้ก่อน นอกจากออมทรัพย์มีอะไรอีกค่ะ ฝากประจำ สหกรณ์ กองทุนรวมตราสารหนี้ พวกนี้อยู่ในหมวดเดียวกัน เรียกว่าหมวดสภาพคล่อง สภาพคล่องในที่นี้ก็คือไม่เกินหนึ่งปีสามารถถอนออกมาได้ อันนี้เรียกว่าสภาพคล่อง ควรมีอยู่ในหมวดนี้ สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่าย จริงๆแล้วอ่ะมันต้องเป็นแบบนั้นเสมอไหม ตอบว่าไม่ เพราะอะไร บางคนเป็นฟรีแลนซ์ รายได้ไม่ประจำ อันนี้ก็อาจจะควรเก็บสำรองไว้สักหนึ่งปี หรือบางคนเป็นเจ้าของธุรกิจ โห ช่วงที่ผ่านมาเนาะ มีเนาะ ช่วงโควิดนะ มันเก็บแค่ สามถึงหก เท่าไม่ได้ ก็ควรจะเก็บปีถึงสองปีแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นนอกจากทฤษฎีแล้วอ่ะ คุณก็ต้องดูเคส by เคสด้วยว่าเคสนั้นๆน่ะ จริงๆอ่ะควรมีสภาพคล่องหรือเงินสำรองฉุกเฉินเท่าไหร่ถึงจะเพียงพอ แต่ basic สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่าย ทีนี้สำหรับครูนะ อย่างแรกเลยเวลาที่ครูเจอเคสเนี่ย ครูจะดูก่อนว่าถ้าเกิดว่าเขามี สาม เท่า ครูจะให้เก็บในออมทรัพย์ เพราะมันได้เยอะมากเนาะ สาม เท่าของค่าใช้จ่ายเก็บในออมทรัพย์ แต่ถ้าเขาเริ่มมีประมาณ หก เท่า ครูจะให้แบ่งแล้วว่า สาม เท่าอยู่ในออมทรัพย์ อีก สาม เท่าไปอยู่ในกองทุนรวมตราสารหนี้ เราจะเริ่มแบ่งนะ เพราะว่าออมทรัพย์ได้สภาพคล่อง แต่ return มันน้อยมากเลย เพราะฉะนั้นเราเริ่มแบ่งเป็นกองทุนรวมตราสารหนี้ กองทุนรวมตราสารหนี้ให้ผลตอบแทนมากขึ้น สภาพคล่องประมาณ สอง วันทำการ แสดงว่าสภาพคล่องแทบไม่ต่างกันเลย แต่ผลตอบแทนต่างกัน ได้จาก ศูนย์ จุดบลาบลาเปอร์เซ็นต์ต่อปี กลายเป็น หนึ่ง สอง สาม บางตัวถึง สี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี กองทุนรวมตราสารหนี้หมายความว่านโยบายการลงทุนไม่ได้รับความเสี่ยงสูง เอาไปลงในพันธบัตรหุ้นกู้เงินฝากแบบนี้นะคะ return เนี่ย นี่ล่าสุดหาได้นะ return ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี สภาพคล่อง T บวกสอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีเงินสัก หก เดือน ส่วนหนึ่งไว้ในออมทรัพย์ เผื่อสำรองฉุกเฉินต้องใช้จริงๆ อีกส่วนหนึ่งอาจจะต้องเริ่มกระจายไปในส่วนของกองทุนรวมตราสารหนี้อ่ะเห็นภาพนะ อันนี้เบสิกมากเลยพื้นฐานเลย ระหว่างการเก็บเงินการกระจายเงินนะคะ ไม่อยากพลาดความรู้และสาระดีๆ กดติดตามเพจไว้นะคะ การเงินยุคใหม่ by ครูพิชชา กดไลค์ กดแชร์ กดเซฟ หากมีคำถาม คอมเมนต์ไว้นะคะ หากต้องการสอบถามเพิ่มเติมทักไปที่ ไลน์ แอท ครูพิชชา แอท เค อาร์ ยู ดอท พี ไอ ที ซี เอช เอ